ผู้วินิจฉัยบทที่สามข้อหนึ่งถึงข้อสองบอกว่าต่อไปนี้เป็นบรรดาประชาชาติที่พระยาเวห์ทรงเหลือไว้เพื่อใช้ทดสอบคนอิสราเอลทุกคนที่ไม่มีประสบการณ์ในการรบในคานาอันเพื่อให้คนอิสราเอลรุ่นต่อมาที่ยังไม่มีประสบการณ์ในการรบมาก่อนได้รู้และเข้าใจเรื่องการรบหลังจากโจชัวเสียชีวิตไปแล้วชาวอิสราเอลก็ไปตั้งถิ่นฐานอยู่ใน ดินแดนพันธสัญญาอยู่ในความฝันของเขาพระเจ้าสามารถบอกโจชัวและคนรุ่นแรกไว้ว่าให้ขจัดศัตรู ที่เป็นชาติต่างๆในดินแดนนั้นออกไปให้หมด แต่ว่าพระองค์บอกเขาว่าให้เหลือชาติต่างๆไว้ในนั้นเพื่อจะสอนวิธีทำสงครามให้แก่ชาวอิสราเอลรุ่นต่อไป ถ้าไม่มีปัญหานี้คนรุ่นต่อไปของชาวอิสราเอลก็จะไม่สามารถที่จะ เรียนรู้วิธีรบในสงครามและพวกเขาก็จะพ่ายแพ้ในที่สุด เขาไม่มีประสบการณ์เขาไม่มีกำลังหรือไม่มีโอกาสที่ชนะได้พระเจ้าต้องการทำให้เขาเข้มแข็งขึ้นพระองค์จึงได้ให้มี สิ่งที่เกิดขึ้นทิ้งไว้ในดินแดนนั้น โดยมีจุดประสงค์ว่า พระองค์อนุญาตให้สิ่งที่ลำบากเข้ามาการต่อสู้ฝ่ายวิญญาณเข้ามาสงครามฝ่ายวิญญาณเข้ามาเพื่อพวกเขาจะเรียนรู้ที่จะสู้และมีชัยชนะได้ในที่สุด พระเจ้ายินยอมให้พวกชาวอิสราเอลในยุคหลังนั้นได้พบศัตรูเพื่อจะสอนเขาฝึกเขาในการสู้สงครามฝ่ายวิญญาณสู้สงครามกับศัตรูของเขา หลายครั้งถ้าพระเจ้าทำให้ทุกอย่างในชีวิตเรามันราบเรียบมันง่ายไปหมดไม่มีปัญหาเลยเราจะไม่พร้อมที่จะไปข้างหน้าไปสู่ชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นพระเจ้ามีแผนการที่ดีสำหรับเราในอนาคตซึ่งเกินความเข้าใจของเราแต่เราไม่สามารถชนะปัญหาและไปถึงเป้าหมายได้เราไม่สามารถชนะยักษ์ใหญ่หรือปัญหาต่างๆได้ถ้าเราไม่เรียนรู้ที่จะสู้สงครามฝ่ายวิญญาณเราไม่สามารถที่ชนะถ้าเราอ่อนแอเรารู้สึกผิดหวังหรือมีความขมขื่นใจแทนที่เราจะบ่นเมื่อเราพบปัญหาเราต้องรู้นะครับว่านั่นเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะพัฒนาความเชื่อและเราจะสามารถผ่านประสบการณ์เหล่านั้นผ่านสถานการณ์เหล่านั้นและพระเจ้าเตรียมเราเพื่ออนาคตแห่งอันสดใสและชัยชนะได้ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่พระองค์เตรียมเราช่วยเราให้มีชัยชนะในนามพระเยซูเอเมน